ครับ เราจะมาดูวิธีการทำงานของหน้าจอเครื่องชั่งที่ทำงานแบบ batching นะครับ หน้าจอรุ่นนี้สามารถชั่งวัตถุดิบได้ หนึ่งถึงสี่ ส่วนผสมแล้วแต่ความต้องการ และเก็บสูตรได้สูงสุดถึง สิบ สูตร หน้าจอสามารถควบคุมแบบ Auto Feed Auto Dump Semi Auto Feed Auto Dump หรือจะเป็นแบบ Auto Feed Semi Auto Dump ก็ได้นะครับ โดยการต่อสวิตช์และ Output ไปควบคุมโดยไม่ต้องใช้ PLC นะครับ มาลองดูการทำงานแบบ Auto Feed Auto Dump กันก่อนนะครับ โดยการเซตการชั่งวัตถุดิบเป็น สาม ส่วนผสม ตอนนี้เราจำลองการทำงานโดยให้หลอดไฟใหญ่ สาม สีนะครับ อันนี้นะครับ แสดงถึงสถานะการทำงานของวาล์วเปิดปิดวัตถุดิบที่ หนึ่ง สอง และ สาม เป็นสีเขียว เหลือง และแดงตามลำดับ และหลอดไฟเล็กสีเขียว อันนี้นะครับ แสดงถึงการทำงานของวาล์วตัวที่เป็นตัว dump วัตถุดิบออก เมื่อชั่งส่วนผสมทั้ง สาม เสร็จแล้วนะครับ โดยที่เราเซตค่าส่วนผสมที่ หนึ่ง คือ หนึ่งร้อย ส่วนผสมที่ สอง คือ สามร้อย และส่วนผสมที่ สาม คือ สองร้อย ตามลำดับนะครับ เริ่มการทำงานโดยการกดปุ่ม Start นะครับ จะเห็นว่าตอนนี้หลอดไฟสีเขียวติดนะครับ คือเกิดการสั่งเปิดวาล์ววัตถุดิบที่ หนึ่ง ให้เติมให้ได้ค่า หนึ่งร้อย ตามตัวเลขสีเขียวบรรทัดล่างนะครับ เมื่อวัตถุดิบเติมถึง หนึ่งร้อย ก็จะสั่งตัดวาล์วตัวที่ หนึ่ง และสั่งเปิดวาล์วตัวที่ สอง เพื่อให้เติมวัตถุดิบตัวที่ สอง ให้ได้ สามร้อย ตามที่ตั้งไว้นะครับ เมื่อได้ค่า สามร้อย แล้วก็จะสั่งปิดวาล์วตัวที่ สอง และเปิดวาล์วตัวที่ สาม เพื่อเติมวัตถุดิบตัวที่ สาม ให้ได้ สองร้อย นะครับ เมื่อเติมครบทั้ง สาม วัตถุดิบแล้วนะครับ ก็จะสั่งเปิดวาล์ว dump นะครับ เพื่อเป็นการ dump วัตถุดิบออกจากตัวเครื่องชั่งนะครับ เท่านี้ก็จบการทำงานของเครื่องชั่งแบบ batching นะครับ